เดี๋ยวมาลองดูว่าเร็วจริงไหมนะครับ เราเปิด YouTube นะครับ ทีนี้เรามาแบ่ง2หน้าจอนะครับ ปกติถ้าเป็นแรม2เนี่ยมันจะอืดมากเลยนะครับ
ผมออกเดินทางโดยทิ้งตัวตนในรูปแบบเดิมๆและการดำเนินชีวิตที่มีแบบแผน
นอกจากนี้ก็คำสั่งเสียงได้เลยนะครับนี่มีการ
ไว้ที่โลกใบเก่า และรีเซ็ตระบบความรู้สึกตัวเองอีกครั้ง
เดินทางเก่าค้างอยู่นะครับ ไปจังหวัดน่าน นะ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนเลี่ยงหนองมนเข้าสู่ถนนหมายเลข
เรียบร้อยครับ
3
ใช้เวลาไม่นานผมก็มาถึงถนนคนเดินเชียงคานในช่วงเวลาบ่ายแก่ๆกับบรรยากาศอัน
อันนี้เราติดตั้งใน
เงียบเหงา
Accord Top ตัว Navi นะครับ
ท้องไส้ที่ไม่ได้กินอะไรมากว่า 6-7 ชั่วโมง
พอด
ก็ถูกเติมเต็มที่ร้านเชียงคานบ้านเฮาแห่งนี้
ีตัวเครื่องเสียงเดิมของลูกค้าเนี่ย มีอาการรวนนะครับกดที่ AUX ไม่ได้นะครับ
และเมื่อได้ถามทางพี่สาวชาวบ้านณเชียงคาน ผมก็เดินทางมาพบกับบ้านชานเคียง
ก็เลยต้องทำการ ปรับแต่งในส่วนของ
ที่พักที่ผมได้จองไว้สักครู่เมื่อตอนอยู่บนรถสองแถว
Power Amp นะครับที่ติดตั้งอยู่ในรถเนี่ยให้สามารถรับสัญญาณเสียงจากตัวจอ Android ได้เลยนะครับ เพื่อใช้งานได้
พี่ๆบ้านตรงข้ามได้บอกว่าพี่เต้เจ้าของบ้านออกไปทำธุระนอกเมือง
เหมือนเดิมนะครับ control พวงมาลัยก็ใช้ได้ปกตินะครับตัวจอ Android RAM 4 ROM 64 นะครับ ตัวนี้หน้าจอ IPS นะครับ ตัวนี้รถลูกค้าเนี่ยใช้ฟังก์ชัน AUX ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง modify นะครับ ให้ใช้ Power Amp เดิมนะครับ ตัว Navi นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปมีแอมนอกนะครับ พอมีแอมนอกเนี่ย ถ้ามีการเปลี่ยนจอหรืออะไรเนี่ย มันจะต้องทำในส่วนของ Power Amp ไม่งั้นเสียงจะไม่ออกนะครับ ตัวนี้ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับ
พาไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเขาเสิร์ฟเมนูหมูฮ้องเป็นร้านที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรถ้าจะกินก็คือต้องแบบโทรหาเชฟก่อนนะคะคืออะไรจะรับเบอร์นั้นและที่ที่สอง
เรามาดูแบ่ง2 จอนะครับแล้วก็เรียกใช้งานในส่วนของ Google Map ไปกรุงเทพ ตัว GPS ก็จะนำทางไปกรุงเทพทันทีเลยนะครับตามคำสั่งเสียงของเรานะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนเลี่ยงหนองมนเข้าสู่ถนนหมายเลข 3144 แล้วกลับรถที่ถนนหมายเลข 3144
ก็เลยอยากจะไปแบ่งปันทุกคนนะคะ
ความละเอียดของ
แต่ก่อนอื่นเลยมันก็ขอแบบเดินถ่ายรูปสวยๆตามเมืองภูเก็ตแบบนึงแล้วก็จะพาคู่หูร่วมเดินทางมาด้วยนะคะนี่ก็คือ Samsung Galaxy S21 Ultra 5G สี Phantom Black เราจะได้ไปเก็บความทรงจำทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้อย่างสวยงามนะคะเรียกได้ว่าเป็น
YouTube นะครับก็จะสามารถ ปรับแต่งได้สูงสุดนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ สัญญาณเน็ตด้วยนะว่าแรงแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เรากด back นิดนึงนะครับ
Make your everyday epic ค่ะก็เดี๋ยว
แบ่ง2 จอนะครับ ก็ แบบนี้ก็ได้นะครับ
เราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าไปค่ะ
ปิดหน้าต่างนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันนะครับ สเปคเนี่ยก็จะ อยู่ใน ตั้งค่านะครับ สักครู่นะครับ ไประบบนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ
ไม่มีสัญญาณ GPS
เดี๋ยวเราจะปิดก็ กดได้เลยนะครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ซิมแท้นะครับ แล้วก็ข้อมูลระบบจะเป็น CPU นะครับ 7862 นะครับ 1.8 กิกนะครับ ROM 64 RAM 4 นะครับ ตัวนี้ ใส่ซิมได้นะครับ ดูในส่วนของ Network นะครับ ถ้าใส่ซิมก็จะมีข้อมูลของซิมนะครับ ก็ใส่ซิมได้ ตัวนี้ก็จะสามารถเป็นทำตัวเป็น hotspot ได้เช่นกันนะครับ ปล่อยสัญญาณเน็ตให้กับคนในบ้านได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้องถอยเดิมของรถนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
เจ้า Samsung Galaxy S21 ตัวนี้นะคะ ก็จะมี
ตัวนี้ เส้นถอยปรับได้นะครับ เส้นของตัวแรม4เนี่ยสามารถที่จะปรับในส่วนของ เส้นถอยได้อิสระเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองในการใช้งานนะครับ
เจ้า Samsung Galaxy 21 เนี่ยนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ที่สุด
ตัว YouTube เองก็มีในส่วนของค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ ไปเที่ยวกรุงเทพ นะครับ เรียบร้อยครับ
ค้นพบเวเฟอร์กรุบกรอบใหม่
ใช้แรงได้ลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวหน่วงไม่ต้องกลัวช้านะครับ
สอดไส้ครีมนมและโกโก้คินโดแฮปปี้
ปิดแอปทั้งหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูว่าเร็วจริงไหมนะครับ เราเปิด YouTube นะครับ โอเค ทีนี้เรามาแบ่ง2หน้าจอนะครับ ปกติถ้าเป็นแรม2เนี่ยมันจะอืดมากเลยนะครับ
ผมออกเดินทางโดยทิ้งตัวตนในรูปแบบเดิมๆ และการดำเนินชีวิตที่มีแบบแผน
นอกจากนี้ก็คำสั่งเสียงได้เลยนะครับนี่มีการ
ไว้ที่โลกใบเก่า และรีเซ็ตระบบความรู้สึกตัวเองอีกครั้ง
เดินทางเก่าค้างอยู่นะครับ ไปจังหวัดน่าน นะครับ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนเลี่ยงหนองมนเข้าสู่ถนนหมายเลข3
เรียบร้อยครับ ครับนะครับเอาใหม่ Alex Auto Shop เจอไหมครับมาเจอสิครับ ก็จอดอยู่ตรงร้าน Alex Auto Shop เนี่ยครับ โอเคครับผมสนใจติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ